สวัสดีครับทุกท่านยามค่ำครับมาส่งทุกท่านเข้านอนคืนนี้คิดดีทำดีพูดดีขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับมีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้านค่ำนี้นะครับผมจะพาทุกท่านมาชมพระนางพญาพิมพ์สังฆาฏิมือตกเข่า องค์นี้จะเป็นกุวัดนางพญาพิษณุโลกเนื้อดินเผานะครับเราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่ยับย่นเป็นหลุมเป็นบ่อคราบขี้กรุนี่ขึ้นบางๆกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหน้าเลยนะครับพิมพ์ทรงนี่คมสันยังพอสังเกตเห็นนะครับส่วนเนื้อหานี่ก็จะแห้งจะฟูจะหนึกจะนุ่มนะครับสังเกตเห็นมวลสารว่านนี่ลอยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหน้าเลยนะครับส่วนด้านข้างนี่เราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระด้านข้างนะครับมวลสารนี่ว่านต่างๆลอยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระคราบขี้กรุบางๆขึ้นปกคลุมทั่วพื้นผิวขององค์พระนะครับส่วนด้านหลังนี่พื้นผิวพระก็เช่นเดียวกันนะครับจะยู่ยับย่นนะครับเป็นหลุมเป็นบ่อคราบขี้กรุบางๆกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระมวลสารว่านต่างๆลอยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระ ด้านหลังเช่นเดียวกันนะครับจะสังเกตเห็นรอยกระเทาะร่อนด้านข้างนี้นะครับเนื้อหานี่ก็จะฟูจะหนึกจะนุ่มนะครับเป็นหลุมเป็นบ่อจะยู่ยับย่นด้านข้างเช่นเดียวกันนะครับด้านหน้า เราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงบนพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ พระนางพญาพิมพ์สังฆาฏิมือตกเข่ากุวัดนางพญาพิษณุโลก เราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่ยับย่นเป็นหลุมเป็นบ่อคราบขี้กรุนี่ขึ้นปกคลุมบางๆทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหน้าเลยนะครับเราจะสังเกตเห็นมวลสารว่านนะครับลอยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหน้าคราบขี้กรุก็เช่นเดียวกันนะครับจะลอยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหน้านะครับผมพยายามไล่เก็บรายละเอียดนะครับจะสังเกตเห็นนะครับองค์นี้มือจะตกเข่านะครับเพจเบญจวรรณเราออกมาให้แนวทางความรู้นะครับอยากให้เพื่อนๆจาก Facebook ก็ดีนะครับผู้เยี่ยมชมก็ดีหรือผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับได้ไปศึกษาจากหลายๆเพจนะครับจากหลายๆกลุ่มซึ่งออกมาให้แนวทางความรู้นะครับ จะสังเกตเห็นพิมพ์ทรงนะครับ ยังคมสันพอสังเขปอยู่นะครับด้านข้างจะสังเกตเห็นนะครับมวลสารว่านต่างๆนี่ลอยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านข้างเลยนะครับเพจเบญจวรรณเราไม่เน้นขายนะครับสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวองค์นี้จะเป็นเนื้อดินเผานะครับด้านล่างนะครับ มวลสารว่านต่างๆนี่ลอยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวนะครับ ด้านหลังจะสังเกตเห็นนะครับมวลสารว่านนี่ลอยตัวกระจายกระจายคราบขี้กรุขึ้นปกคลุมบางๆทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหลังเลยนะครับพื้นผิวพระด้านหลังนี่ก็จะยู่ยับย่นนะครับ เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับคราบขี้กรุบางๆทั่วสังเกตเห็นรอยกระเทาะร่อนออกนะครับมวลสารว่านนี่เต็มนะครับกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระ เพจเบญจวรรณเราไม่เน้นขายนะครับ อยากให้ท่านไปศึกษาให้แน่ชัดให้แน่ใจให้เด่นชัดก่อนนะครับก่อนที่จะ inbox หรือถ้าเป็นไปได้ก็โทรสอบถามผมโดยตรงเลยนะครับสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระด้านหน้านี่คราบขี้กรุนี่ขึ้นเป็นชั้นเป็นชั้นเลยนะครับพิมพ์ทรงนี่ยังพอคมสันชัดเจนมวลสารลอยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวนะครับ ผมพยายามไล่เก็บรายละเอียดนะครับ เห็นนะครับ มือนี่ก็จะตกเข่านะครับ มวลสารหลุดล่อนด้านข้างนะครับคราบขี้กรุปกคลุมบางๆทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านข้างเลยนะครับ ด้านหลังก็เช่นเดียวกันนะครับคราบธรรมชาติคราบขี้กรุความเก่าพื้นผิวพระยู่ยับย่นเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ องค์ประกอบนี่ครบถ้วนเลยนะครับเห็นนะครับเนื้อหาก็จะแห้งจะฟูจะเหนอะจะหนึกจะนุ่มมวลสารหลุดล่อนด้านหน้านะครับ เห็นนะครับ โอเคนะครับเรามาว่ากันแบบคร่าวๆสวัสดีมีความสุขทุกท่านยามค่ำครับ